สวัสดีจ้า ป้าแดงกินลมชมวิว อันนี้ป้าแดง มามา มาอัปเดตให้ดูว่าตอนนี้ ที่ป้าแดงไปถึงไหนแล้วค่ะ ตอนนี้เรากำลังใช้แมคโคร ตั้งแต่เช้าแล้วนะคะ ตอนเช้าไม่ได้ทำร้อน ตอนนี้ค่ะ ถม ถมที่ของเราขุดบ่อ แล้วก็ถมที่เพื่อว่าจะได้ปรับหน้าที่ให้เรียบค่ะ อ่า แล้วเราก็จะดัน ดันดิน ดันดินขึ้นไปข้างหลัง โน่นนะคะ ตรงมอเตอร์ไซค์โน่น ค่ะ อันนี้เราก็พอดินเรียบร้อยแล้ว อันนี้ก็มีน้ำขุด นี่ขุดไปดีจังเลยว่าน้ำ น้ำซับข้างล่างใสแล้วก็ แล้วก็ดีมาก ตรงนี้ป้าแดงเดินไปไม่ได้นะคะ เพราะว่า มัน มันไม่ราบเรียบ ยังมันมีอุปสรรคในการเดินของป้าแดงอยู่ ก็เลยว่า เดี๋ยวให้เสร็จราบเรียบกว่าอีกทีหนึ่ง แล้วก็คงจะเดินเข้าไปดู ดูข้างในให้ได้นะคะ อันนี้ดู ดูภายนอกกันก่อน ทำตั้งแต่แปดโมงเช้าแล้วค่ะ ค่าแมคโครชั่วโมงละพันห้า โอ้โห แล้วค่ารถซอยนี่ไปอีกคันละหนึ่งร้อยห้าสิบ อืม อันนี้จ่ายค่ารถซอยแล้ว น้องชายเอา เอา เอาตังค์ไปจ่ายค่ารถ ซอยดินแล้วค่ะ อันนี้ก็เหลือค่าแมคโคร เขากำลังตบปากหลุม ปากบ่อให้ ให้มัน แน่น สนิท วันนี้ป้าแดงเข้าไปถึงตรงนั้นไม่ได้ ต้องรอให้ที่ตรงนี้ ปรับให้เรียบก่อนนะคะ ตอนนี้วิวทิวทัศน์ตอนเย็น ป้าแดงเสียดาย ต้นเสาไฟฟ้ามันทำให้เราเสียบรรยากาศไปนิดนึงนะคะ แต่เนี่ยแต่ว่า ตอนช่วงหน้าหนาวกับหน้าฝนตรงนี้สวยมาก ตอนนี้พอมันเริ่มเข้าหน้าร้อน เขาทั้งหลายก็จะเริ่มแห้ง แต่เดี๋ยวเราปลูกต้นไม้แล้วก็คงจะน่าอยู่มากนะคะ ตรงเนี้ย ร่มรื่นเลยค่ะ ตอนนี้ ตอนนี้เป็นเวลา สี่โมงกว่าแล้วค่ะ มากันพี่น้อง ขับรถมากัน อันนี้ก็ อันนี้ก็จะเป็น บ่อเก่าของเจ้าของที่เขานะคะ ตอนแรกป้าแดงจะได้ตรงนี้แล้ว เสร็จแล้วมันเป็นที่ คือ ตูดแหลม ป้าแดงไม่ชอบก็เลยย้ายไปอยู่ทางด้านนู้น ทางด้านนู้นจะได้เราจะได้เป็นสี่เหลี่ยม ผืนผ้าไปเลยนะคะ แล้วว่ามันสะดวกดีมันติดถนนใหญ่ตรงนั้น ถนนวิ่งได้สองเลน แล้วเดี๋ยว วันไหนป้าแดงจะมาอัปเดตให้ดูใหม่นะคะ วันนี้ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ